สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน <coughs> มากันนะ วันนี้จะมาพูดถึง ในเรื่องที่บอกว่าที่ฟังหลวงตามาเล่าเรื่อง จิตรวมเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ไอ้นี้ขอออกตัว ขอออกตัวทุกคลิปเลยนะคะว่า เราไม่ได้มาพูดในฐานะที่เราเก่งเนาะคะ หรือว่าเราเป็นอาจารย์หรือว่าเราเป็นอะไรยังไงคือ เอ่อ ไม่ใช่ชั้นปรมาจารย์แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราขอมาพูดในฐานะคนปฏิบัติคนหนึ่งตามแนวทางของท่านตามที่จาก ฟังหลวงตามา หลังหลวงตามาพูดมาแล้วก็ เอามา ปฏิบัติตามแนวทางของท่านแล้วมาสังเกตว่าหลังจากที่เราปฏิบัติไปแล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้ขอพูดถึงเรื่องเอ่อ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฟังหลวงตามาพูดเรื่องจิตรวม วันนี้ก็ ก็ตอนนั้นตอนที่ฟังอยู่ก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ ตอนที่หลวงตามาบอกว่าหลวงตามาประสบอุบัติเหตุเนาะ จากมอเตอร์ไซค์แล้วก็หัวกระแทกพื้นแล้วก็เหมือนหลวงตามาบอกว่าก็จิตหลวงตามาก็หายไปเลยเหมือนเราสลบอะไรเงี้ย ก็ ก็ยังไม่เข้าใจว่า ความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงจิตรวม และทีนี้มีอยู่เหตุการณ์วันหนึ่ง เราออกไปเดินข้างนอกข้างนอกเมืองเนาะ เดินในเมืองกับเพื่อน มีอยู่สามคนมีดิฉันแล้วก็มีน้องคน อีกคนหนึ่งคนลาวที่ตั้งท้องอยู่ประมาณสัก สองสาม เดือน แล้วก็มีเพื่อนฟิลิปปินส์คนหนึ่ง จินตนาการนะคะว่าถนนเป็นอย่างนี้ เป็นถนนอย่างนี้ แล้วก็ เราน่ะยืนอยู่ฝั่ง ฝั่งตึกเนี่ยค่ะ ฝั่งตึกเดินข้างถนนแหละค่ะ แต่ว่า ตรงถนนน่ะเขาจะปลูกต้น ต้น ต้นสนนะคะ ขนาดประมาณสัก ไม่ใหญ่ค่ะ ประมาณสักเท่านี้ค่ะ ต้นสนน่ะ คือ แล้วทีนี้เขาจะปลูกเรียงเรียงเรียงตาม ตามถนนเนาะ ตาม ตามเส้นขอบถนนนะคะ แล้วทีนี้เราก็เดินเพื่อนคนฟิลิปปินส์เนี่ย เดินติดฝั่งถนนเลย ติดฝั่งต้นสนเลย และดิฉันก็อยู่ตรงกลาง และคนน้องคนลาวก็อยู่ตรงฝั่งติดตึกเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดินเรียงเหมือนเรียงหน้ากระดานกันนะคะ เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย และทีนี้มันจะมีรถ รถ รถบรรทุกพวกอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ เหมือนเขา เหมือนเขาจะเอาไปส่งตาม ตามที่มีออเดอร์สั่งเนาะ รถ รถบรรทุกขนาดกลางนะคะ ไม่ใช่แบบใหญ่มาก ขนาดกลาง และทีนี้เขาเอามีเหล็กเส้นนะคะ มีเหล็กเส้นพาด พาดหัวหลังรถเขาไว้เนาะ พาดขึ้นมาเกยตรง ตรงหลังคารถนะคะ มันจะมีหัวรถอย่างนี้ตรงนี้มันก็เป็นท้ายมันเปิดนะคะ แล้วเหล็กเส้นมันจะแบบพาดไว้อย่างนี้ เขาก็มัด มัดตรงเนี้ยค่ะ มัดตรง ตรงหัวรถนะคะ กับเหล็กเส้นไว้ แต่เหมือนเขาว่า คิดว่าเขาคงจะมัดไม่แน่นแล้วทีนี้เหมือนเหล็กเส้นมันไหลอะค่ะ ตรงหัวรถมันจะเป็นอย่างนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเหล็กตรงตรงอันนี้หัวรถเนาะเป็นเหล็กเส้นมันก็เกยมาอย่างนี้แล้วทีนี้มันก็ไหลมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไอ้เหล็กเส้นที่มันไหลลงมาจากหัวรถน่ะมันตกมาอยู่ข้างขอบรถไงคะข้างรถมันก็น่าจะยาวประมาณนี้ มันก็ตีนะคะมันก็ตี อ่ามันก็ตีต้นสนนะคะต้นสนขนาดกลางมาพึบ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 ตอนนั้นที่พวกดิฉันเดินไปค่ะเอ่อ ดิฉันงงว่าดิฉันเป็นคนที่เดินแล้วมองเท้ามองเท้ามองเท้าคนข้างหน้ามองพื้นนะคะ ก็เลยเห็นว่าเฮ้ทำไมต้นสนมันทำไมต้นสนมันแบบเหมือนมันสั่นแล้วเหมือนใบมันนะคะร่วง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 ลงมาแล้วมันก็เสียงดังมากเลยแต่เราน่ะ ด้วยความที่เราน่ะไม่มองไปข้างหน้า เราคุยกับเพื่อนแต่เรามองมองพื้นนะคะเป็นช่วงจังหวะแล้วที่เหมือนมัน ไม่แน่ใจว่ามันมีมันมาได้ยังไงแล้วมันมาถึงต้นที่ก่อนที่ต้นที่เราอยู่แล้วพวกเราก็เลยเหมือนขยับเข้าแล้วแบบเหตุการณ์มันกระทันหันมากเลยก็เลยนั่งลงกับพื้น แล้วคนมันโชคดีมากที่ว่าคนฟิลิปปินส์นะคะ คนฟิลิปปินส์น่ะ ไอ้เหล็กตรงนั้นน่ะมันไม่ไปไปแทงหน้าเขาหรือว่าปาดหน้าเขาหรือว่าแทงคอเขามันเป็น มันเป็นความโชคดีที่แบบ คิดว่าน่าจะหาอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า คนฟิลิปปินส์นะเขาเขาติดเขาเดินติดต้นสนอะไรไงคะอือ และเรามารู้อีกทีนึงนะคะเรามารู้อีกทีนึงน่ะ ตอนที่เรานั่งลงโดยแบบโดยที่เราไม่รู้อะไรแล้ว ตอนที่เรามารู้อีกทีนึงรถคันนั้นมันมันมัน อ่าผ่านเราไป แล้วมันมีรถรถเก๋งคันนึงอะค่ะออกมาจากซอยแล้วมันจอดอยู่เนาะมันมันติด มันก็จอดชะลออยู่ให้ให้รถฝั่งทางเนี้ย ฝั่งรถรถบรรทุกเนี่ยผ่านไปก่อน และผู้ชายคนที่ขับรถรถเก๋งนะคะเขาจอดอยู่แล้วเขาคุยโทรศัพท์เขาก็ไม่เห็นว่าเส้นเหล็กเส้นน่ะมันลากมาละ ลากจนผ่านต้นสนมาละ แล้วมันเหล็กเส้นตรงนั้นน่ะมาตีตรงกระจกตรงเนี้ยค่ะตรงที่เขาขับเพราะว่าฝรั่งจะขับ ขวาซ้ายฝรั่งจะขับรถด้านซ้ายนะคะ ใช่ไหมคะคือมันก็มาตีกระจกตรงนี้เขาแล้วกระจกอ่ะร่วงลงมาทันทีแล้วทีนี้ หลังจากมาตีแล้วมันมันติดตรงไอ้ขอบ ขอบกระจกตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยผู้ชายคนนั้นก็ แล้วทีเนี้ยผู้รถกระบะมันรถบรรทุกมันก็เลยจอดจอดแล้วผู้ชายคนนั้นก็ คนที่อยู่ในรถเก๋งอะค่ะออกมาแล้วก็มาแบบตะโกนโวยวายด่ากันว่าขับรถยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พวกเราก็เลย ได้สติก็เลยลุกยืนขึ้นแล้วหันไปมองแต่ว่า มันไม่ไกลจากเรามากนะคะน่าจะประมาณสัก กี่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยไปมองและไอ้เพื่อนสองคนน่ะ เหตุการณ์มันเหมือนมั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 นฉุกแล้วหุกเนาะมันก็แบบนั้นแล้วไอ้เพื่อนสองคนก็แบบสั่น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  แล้วทีนี้พวกเราก็เลยแบบคุยกันอยู่แป๊บนึงว่าเฮ้ยโชคดีเลยผู้ชายคนที่ขับรถเก๋งไม่เป็นอะไรไม่ไม่บาดเจ็บจริงๆแล้วเหมือน ถ้ามันไม่ติดตรงตรงเนี้ยค่ะตรงกระจกแต่กระจกเขานั้นร่วงลงมานะคะถ้าไม่ติดเหล็กตรง เหล็กตรงอ่าเนี้ยค่ะ ตรงบานเขาเรียกบานอะไรคะเนี่ยจำไม่ได้ แล้วทีนี้มันก็คงจะเสียบคอเข้าไปเหมือนแบบคงจะปาดไปอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็เดินมานั่งร้านอาหารก็คือทำสติกันนิดนึง แต่ไอ้เพื่อนสองคนนะคะ คนฟิลิปปินส์นะคะเขาแบบเขาโชว์ให้ดูเธอเธอเธอดูมือฉันสิมือเขาแบบมือเขาขาเขานะคะแบบสั่นไปหมดเลยค่ะแล้วทีนี้ไอ้น้องคนลาวที่ท้องนะคะก็แบบว่าพี่พี่หนูขนาดคุยกันไปสักห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วนะคะ พี่หนูใจหนูไม่รู้หายไปไหนหนูหนูไม่มีสติเลยเหมือนเขาแบบเขาบอกว่ามันแบบเคว้งมันเคว้งคือสมองสติเขานะคะมันเคว้งไปเลยมันเหมือนมัน มันไม่เข้าใจว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงเนาะมันเคว้งแล้วก็เหมือนมันจิตเราหายไปนะคะหายไปเลยแฟบเลยแล้วทีนี้เขากลับมาแล้วเขาก็เคว้งเหมือนสมองเขายังไม่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขนาดคุยกันไปสักระยะหนึ่งเขาก็ยังเป็นเขาก็ยังชูเธอฉันยังสั่นอยู่เลยคนคนฟิลิปปินส์บอกว่าเธอฉันยังสั่นอยู่เลยฉันเป็นอะไรไม่รู้เธอเธอฉันจะทำยังไงคนน้องคนลาวก็เป็นเหมือนกันแต่เราอะ เราไม่เป็นอะไรเลยเราไม่รู้สึกอะไรเลยเราเราไม่กลัวเราไม่สั่นเราไม่อะไรเลยใจเราก็อยู่เหมือนเดิมใจก็ไม่เคว้งไม่คว้าง เราก็เลยมา ดิฉันก็เลยมามานึกถึงย้อนคำพูดของหลวงตามาที่บอกว่าจิตรวมเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเราจวนจะเกิดอุบัติเหตุ อยู่ในภาวะคับขันคับขันจิตของเรามันจะรวมแล้วก็มันก็จะหายไปเลยก็คือมันจะหนีไปเลย ไม่ทำให้เราแบบ ตกใจจิต เอ่อไม่ทำให้เราตกใจหรือว่าแบบ เขาจะบอกว่ายังไงคะดิฉันก็พูดไม่ไม่เป็นว่ามันคือยังไง เหมือนที่ตาหลวงตามาบอกค่ะว่า ตอนที่ท่านประสบอุบัติเหตุท่านก็หายไปเลยก็เป็นเหมือนกันค่ะดิฉันก็เลยตอนนั้นอะหูที่ดิฉันรู้คือดิฉันหูได้ไม่ได้ยินอะไรเลยจนกระจกผู้ชายคนนั้นแตก ร่วงลงมาถึงได้ยิน เอ่อหูเราความรู้สึกเราไม่รู้มันหายไปไหนค่ะเพราะว่าหลังจากเรากลับมาเหตุการณ์ปกติแล้วหลังจากที่แบบ เรายืนขึ้นอะไรแล้วดิฉันดิฉันเป็นคนเดียวที่ไม่รู้สึกอะไรเลย ทั้งเพื่อนทั้งสองคนแบบเป็นแบบ เหมือนเขาบอกว่ามันอธิบายไม่ถูกมันเป็นภาวะภวังค์มันเป็นจิตหายมันเป็นสั่นมันเป็นแบบ มันเป็นแบบไม่สติสติไม่มาครบอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็เลยบอกว่าอ๋อที่หลวงตามาเคยพูดว่าจิตรวมจิตรวมตอนในภาวะคับขันหรืออุบัติเหตุมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เลย หลังจากนั้นมาก็เลย พิจารณาคำที่หลวงตามาพูดพูดพูดทุกวันทุกวันทุกวันเพราะดิฉันจะฟังทุกวันนะคะตอนเช้า พูดทุกวันทุกวันแล้วทีนี้ก็เลยเอามาพิจารณาอันไหนที่ดิฉันแบบ ไม่เข้าใจดิฉันก็จะตั้งคำถามตั้งคำถามกับท่านแต่ว่าตั้งคำถามในจิตใจนะคะว่าเออนี่หนูหนูอยากรู้เรื่องนี้อยากทราบเรื่องนี้อธิบายให้หนูฟังหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นความรู้สึกก็จะมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ่อการสวดมนต์คาถาจักรพรรดิเนี่ย จะดีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราก็จะถามท่านแล้วท่านก็จะตอบมา ความรู้สึกเราละค่ะว่าจะตอบเราเองมาว่าต้องทำอย่างนี้นะต้องคิดแบบนี้นะต้องเดินอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือปัญญาเกิดจากการทำสมาธิสวดมนต์จริงๆค่ะอันนี้ก็คือ เอ่อขอรับรองว่าทำไปแล้วได้ผลจริงๆก็คือ ก็เลยอยากมาแชร์ให้ท่านฟังเนาะคนที่เดินตาม ตามสายหลวงปู่ดูนะคะแล้วก็ฟัง ผู้ที่ถ่ายทอดก็คือหลวงตามาถ่ายทอดไปให้เราฟังเนาะก็มาแชร์ในประสบการณ์ที่ทำแล้วเป็นอย่างนี้ ก็จะมีหลายๆเรื่องเนาะเดี๋ยวทยอยมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ขอออกตัวอีกครั้งว่าไม่บอกไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ ที่วิเศษหรือประสบความสำเร็จแต่นี่คือประสบการณ์จากการปฏิบัติ ตามแนวทางหลวงตาม้ามาจริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าเรื่องวิญญาณอะไรให้ฟังอีกเนาะค่ะเดี๋ยววันนี้ยาวและไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ